ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนาและก็สวัสดีท่านผู้ชมทางรายการ INN ร่วมด้วยช่วยกันค่ะในวันนี้เราจะมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลภายหลังเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุวางระเบิดปลอมที่บริเวณปากซอยพัฒนาการ 65 เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาจนสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนนะคะซึ่งในวันนี้นะคะพลตำรวจโทศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้แถลงผลจับกุมโดยผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าในวันก่อเหตุตนได้นำระเบิดไปวางไว้ในจุดดังกล่าวจริงนะคะแต่ตนไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกตื่นตระหนกตกใจซึ่งในขณะที่ตนไปพบเจอนะคะก็พบเจอในกล่องสุรานะคะเมื่อเปิดออกมาก็พบว่าเป็นระเบิดตนก็รู้สึกตกใจค่ะจนมาเกิดเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นนะคะขณะเดียวกันทางพลตำรวจโทศรีวราเองก็เปิดเผยว่าหลังจากนี้นะคะจะดำเนินการติดตามหาเจ้าของที่แท้จริงนะคะรวมถึงผู้ที่นำเอา วัตถุระเบิดดังกล่าวมาวางไว้ในจุดดังกล่าวก่อนที่นางสารพีหรือผู้ต้องหารายนี้นะคะไปพบเจอเพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ค่ะมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลในวันนี้พลตำรวจโทศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเมธาเจียมไกรศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศร่วมกันแถลงผลการจับกุมนางสารพีจันหนองซวงอายุ 54 ปีคนเก็บของเก่าที่ก่อเหตุนำระเบิดแสวงเครื่องปลอมไปวางทิ้งไว้ที่เสาไฟฟ้าบริเวณปากซอยพัฒนาการ 65 พื้นที่สน.ประเวศเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2558 จนสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนและเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารได้ควบคุมตัวนางสารพีไปสอบปากคำโดยให้การรับสารภาพว่าเป็นคนวางระเบิดปลอมไว้ที่จุดเกิดเหตุจริงแต่ตนไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างความปั่นป่วนให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจเพราะตนมีอาชีพเก็บของเก่าและได้เก็บของเก่าในย่านดังกล่าวเป็นประจำโดยในวันเกิดเหตุตนได้พบกล่องสุราซึ่งเมื่อเปิดออกมาก็พบระเบิดอยู่ภายในซึ่งตนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นระเบิดปลอมแต่ก็รู้สึกตกใจจึงได้นำกล่องสุราไปขายโดยลืมวางระเบิดทิ้งไว้บริเวณโคนเสาไฟฟ้าจนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะ
ตอนนี้รู้แล้วค่ะแต่ตอนแรกเราไม่รู้จริงๆไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่ามันจะ ทำให้คนอื่นตกใจอะไรมากเพราะว่ามันเป็นของปลอมใจเราเลยหนีเราเลย
แต่ยืนยันนะครั้งแรกเนี่ยยังตกใจนะ
ก็ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะดึงออกจากกล่องก็ตกใจเหมือนกัน
ค่ะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหานางสารพีในข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะส่วนด้านพลตำรวจโทศรีวราก็ระบุว่าหลังจากนี้จะทำการสืบสวนขยายผลเพื่อหาผู้นำเข้าและนำระเบิดปลอมดังกล่าวมาวางทิ้งไว้ก่อนที่นางสารพีจะมาพบเพื่อดำเนินคดี อย่างไรก็ตามภายหลังจากการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเสร็จ รวมถึงการแถลงข่าวแล้วเสร็จนะคะตำรวจได้ควบคุมตัวนางสารพีไปยื่นฟ้องต่อศาลแขวงพระโขนงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะและนี่คือความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลในวันนี้ค่ะสุภาพรศรีหาวงศ์ผู้สื่อข่าว INN ร่วมด้วยช่วยกันรายงาน